ออกเดินทางไปโรงเรียนไปขึ้นเวทีประกวดอาชีจะได้อันดับที่เท่าไหร่ไปดูกันเลยค่ะ
ไปถึง
แล้วก็ไปเจอเพื่อนๆที่เข้าร่วมประกวดด้วยนี้มาจากอนุบาลเดียวกับอาชีเข้าร่วมประกวดพร้อมกับอาชีเลยค่ะตอนนี้เขาให้เด็กๆนั่งรอเวลาเรียกเข้าไปเก็บตัวในห้องเพื่อรอที่จะขึ้นเวทีค่ะคนนี้ก็เป็นเพื่อนอาชีอีกหนึ่งคนมาจากห้องเดียวกันเลยค่ะ
คน ค่ะ ค่ะ แล้วก็ อืม ค่ะ
ตอนอนุบาลหนึ่งก็มาเรียนที่เดียวกันอีก เวลาที่อาชีจะขึ้นเวทีแล้วค่ะเด็กตื่นเต้นมากครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่จะขึ้นเวทีประกวดก็ไม่มีอาการเคอะเขินแต่อย่างใดเดินขึ้นไปสวัสดีกรรมการและคนที่เข้าชมนี้เป็นช่วงที่ให้ดอกไม้นะคะ
ค่ะ แต่ ตอน
ก็จะมีรางวัลพิเศษก็คือ
คะ
Popular Vote นะคะ นับจากคะแนนดอกไม้ก็จะมีคะแนนของกรรมการด้วยค่ะ
แล้ว
เพื่อนๆอาชีก็เอาดอกไม้มาให้อาชีเต็มไปหมดเลยค่ะตอนนี้ลงเวทีมาแล้วรอขึ้นไปเดินอีกหนึ่งรอบ
ค่ะ
นี้เป็นเดินครั้งที่สองนะคะเพื่อโชว์ตัวแล้วก็สวัสดีกรรมการอีกหนึ่งรอบเพื่อนๆคิดว่าอาชีจะได้อันดับที่เท่าไหร่กันคะ
รอบ
อันนี้เป็นเดินครั้งสุดท้ายแล้วนะคะการประกาศรางวัลออกมาแล้วค่ะ
ผล
อาชีได้รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งหรือเรียกง่ายๆว่าได้ที่สองนั่นเองแต่ว่าคะแนน Popular Vote ที่นับจาก